มีหมอกนี่กับบรรยากาศด้วยเหมือนกันนะครับ นะช่วยนะครับ แต่ว่าเย็น <laughs> มีป่าเบ็ดรุ่นไหม ใหญ่จริง นี่นะครับตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้พานเลย สวัสดีครับผม อยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาส่งเบ็ดนะครับ ผมก็เบ็ดมา50กันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเงี้ยจะจ่ายก็เป็นเงี้ยลูกเขียดนะครับ ก็จะตรงใจหน้านี่นะครับ แล้วก็ กอบเมืองด้วยนะครับ ตรงดังในเมืองและก็ในหน้านะครับ การปักเบ็ดนะครับ ก็อย่าให้เหยื่อของเรา จมน้ำนะครับไอ้มูกมันลอยขึ้นจากน้ำนะครับ ถ้ามูกจมน้ำเดี๋ยวลูกเขียดจะตายนะครับ ประมาณนี้แหละ ให้ลูกเขียดมันได้ดินด้วยนะครับ พยายามอย่าให้ลูกเขียดตาย ครับผมได้ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินกลับไปดูนะครับว่ามีปลาติดหรือไม่นะครับ ตอนเย็นนี้นะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ผมก็จะมาดูอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูตอนเย็นนี้ก่อนนะว่าติดปลาไหมนะครับไป ก็สรุปนะครับ ตอนเย็นนี้ไม่มีปลามาติดเบ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนกลางคืนนะครับว่าจะมีปลาติดเบ็ดไหมนะ เจอกันตอนกลางคืน ก็เรามาดูเบ็ดตอนกลางคืนกันนะครับ ก็ดูกันเล็กตรงนี้ก็ ยังมีเหยื่ออยู่เลยนะครับ กันนี้กันในเมือง ได้นะครับกันนี้ ได้นะครับกันนี้กันในเมืองนะ นี่นะครับ ได้หนึ่งตัวเลย กันนี้ได้นะครับ ขึ้นมาเลยปลา <laughs> ได้นะ ตัวนี้ตัวเก้นได้นะครับ ใหญ่ว่าตัวเล็กนะตัวเล็กตัวเล็กนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ว่านะ กันนี่ทุกคน ติดนอกย่างมา ติดนอกย่าง
เดี๋ยวมาจับตีนก
กันนี่ติดนอกนะครับมันจิกไม้เหรอ
จับลังมันก่อนไง
โอ้โหเร็ว จิกกูเลยละ เห็นเจ็บเจ็บ ติดนอกนะครับกันนี่ ติดนอกย่าง โรมันโร
ไม่ใช่
นอกอะไรวะ นอกเซก
แควก
นอกเซก ก็เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ เดี๋ยวเกตายเบ็ดให้มันก่อนนะ ตายเบ็ดติดกลางปากนะครับเกได้ โอ้ติดได้ปลื้อ เกยากเหมือนกัน นี่นะครับได้นกหนึ่งตัวด้วยคืนนี้ นกย่าง ก็เดี๋ยวจะปล่อยนะครับตัวนี้นะ ไป ไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> กันนี้ได้นะครับ ตัวนี้ด้วย ได้นะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ นี่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลย ใหญ่ว่าจ้องตัวตีป้านมานะครับ ผมก็ได้ดูเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับปลาที่ได้คืนนี้นะ ก็ได้ปลาจอน3ตัวนะครับ3ตัวนะเป็น50กันนะครับ ก็ไม่ดูเลยนะครับรอบรองจะดูตอนเช้าเลยทีเดียวนะ ก็โอเคนะครับเจอกันตอนเช้านะตอนมาเก็บเบ็ดนะครับ ไป สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ตอนเช้านี้ผมกามาเก็บเบ็ดนะครับ หมอกลงนะครับตอนเช้านี้ <laughs> คนไม่ตก แต่ว่าหมอกลง ไม่รู้ว่าจะเป็นหมอกคนหรือว่าหมอกแรงนะครับ แต่ว่าผมแลแล้วน่าจะเป็นหมอกคนมากกว่านะครับ ลงหน้าเลยนะ มาครับมาดูเบ็ดกันนะ ไม่ได้ แหลกเมื่อคืนก็มาดูก็ได้ปลากัน3ตัวนะครับเบ็ด50กัน <laughs> ไม่ได้เลยไม่รู้เลย น้ำมันมากเกินมาหรือไม่รู้นะ ปลาก็เลยอยู่ตัวนะครับ กันนี้ก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับตอนเช้านี้ แต่แล้วไม่นักกันเลยนะครับว่าจะมีกันให้ติดตามมั้ง ไม่มีกันเดียว <laughs> กันนี้ติดไหมนี่ กันนี้ติดนะครับ กันนี้ติดนะครับ กันแรกที่ติดปลาตอนเช้านี่ <laughs> ตัวนี้ตายแล้วนะครับ กันนี้นะครับเหล็กเมื่อคืนที่ติดนก ตอนเช้าไม่ติดอะไรเลย หมอกลงหน้ามากเลยนะครับโอ้ยกันนั้นติด หลายนะครับตัวนี้ ตัวที่สองนะครับตัวนี้ กันนี้กระติดนะครับ โอ้ตัวใหญ่เนาะ ติดตัวใหญ่เลยนะ นี่นะครับ ตัวนี้ติดตัวใหญ่เลยนะ3ตัวเลยอะ มีหมอกนี่กับบรรยากาศด้วยเหมือนกันนะครับ นะช่วยนะครับ แต่ว่าเย็น <laughs> เย็นเกินตอนเช้านี้ มีลมลงมาด้วย คนนี้โยกอยู่นะครับ ตัวใหญ่ แล้วก็ยังเป็นอยู่ด้วย <laughs> มีป่าเบ็ดรุ่นไหม ไม่ใหญ่จริง อย่าไปวิ่งหญ้าเลย ใหญ่จริงนะครับ <laughs> ป้านทีนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับตัวใหญ่เลยตัวนี้ ป้านเลย ใหญ่นัดตัวนี้ครึ่งโลได้นะครับ ไม่ใช่ครึ่งโลเลยผมว่า เกือบ1 กิโลไปแล้วนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ก็ตอนเช้านี้ได้ตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่กี่ตัวนะ ก็ได้มาตามที่ตัวแล้วนะครับ มาดูเบ็ดกันต่อนะ กันนี้ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ หลายตัวเดียวนี่ กันนี้ได้แล้วนะครับ ติดดีอย่างตอนเช้า ไม่เหมือนตอนกลางคืน ตอนกลางคืน <laughs> ไม่ค่อยติด หลายตัวนะครับตอนเช้านี้นะ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กตัวนี้ กลืนตาเบ็ดกันแล้ว นี่กันเด้ ติดอะไรวะ น่าจะเป็นปลาไหลลาว กันโค้งไว้เลยนะ เนี่ยตั้งปลานี่ก่อน อีรุดจะไม่ไม่รู้ ติดอะไรวะ ปลาไปวินแน่นเพียบ น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ เนี่ย เนี่ย ไม่มีอะไรนี่มั้ง <laughs> ไม่มีอะไร รุดไปเลยอ่ะ ไม่เลือกอีกกันเลย เลือกการร่องกันแล้วนะครับ ปลาก็ได้มา ไม่เยอะนะครับแต่ว่าตัวใหญ่ ได้ไม่กี่ตัวแต่ว่าตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้กันนี่ กันจุดตายเลยอ่ะ กันจุดตายก็ไม่ได้นะครับ ก็มาดูปลานะครับว่าเราได้ปลากี่ตัวนะครับตอนเช้านี้นะ ลองนับดู กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับตอนเช้านี้ได้6ตัว กาเล็กเมื่อคืนได้3ตัวด้วยนะครับ ก็รวมกันเป็น9ตัวนะ เบ็ด50กันนะครับ <laughs> เบ็ด50กันได้ปลา9ตัวนะครับ กลุ่มสุดๆ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมานะครับ เจอกันไม่ลานะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ